เอาะหอยนานะครับนี่ อ่อมหอยกระต่ายพี่น้อง ผมเอาตัวเลยครับ จังสีเลยมื้อนี้ มาครับ แซ่บๆ กัน สวัสดีครับ บ่าวจักรตรี สวัสดีพ่อพี่น้องสู่ผู้ทุกคน มื้อนี้ได้เป็นเมนูอ่อมหอยนาครับผม หรือว่าเอาะหอยนะครับ นี่ครับผม ใส่ผักชีลาวนะครับ ผักคุณเลิศนะครับ แล้วก็ผักหอมนะครับ หอมแบบบ้านๆ เฮาเลยนะครับ หอมๆ พี่น้อง อ้วนดีๆ ครับผม มาครับ แซ่บๆ กัน มาครับ เบิ่งนะครับ โอ้ย อ้วนดีครับ ตัวใหญ่นะครับ แต่ว่าอ้วนนะพี่น้อง ฮ้อนอยู่ เอาซ้ำมาใส่ถ้วยอันหอยนะ แซ่บๆ กันเด้อพี่น้อง เอาแบบโอตัวเลยครับมื้อนี้ มันจะมีเสียงรถนะครับ เพราะเทดินครับผม นี่ ก่อสร้างกัน แซ่บพี่น้อง มันฮ้อน หลายเติบครับผมซื้อมา ฮ้อน เขาเจ้าถมดินนะครับตอนนี้ กับแจ่วบอง ฮ้อน ปรุงเลย เอาเลยนะครับนี่ ฮ้อนครับ ใส่ระบบตัดเสียงเลย อ๋อ เต็มที่ดีครับ โอ้ เสียงดังครับ รถหลาย รถดำเป็นสิบ แซ่บพี่น้อง ใส่ข้าวเบือนะครับ เฮ็ดแล้วใหม่ๆ กินร้อนๆ ครับ จั่งแซ่บเนาะกิน เสียงดังคักพี่น้อง แต่สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็สิเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ อุปสรรคหลายนะครับ ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องๆ ไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะครับ อยากให้เห็นนะครับ หอยมันงามนะครับ อยากมากินนะครับ แต่เช้าพุ้นละ ก็เฮ็ดบ่ได้ เขาเจ้าก็เทดินเทหยัง เสียงดังคักครับมื้อนี้ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้พ่อพีก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ โอ้ เสียงดังคัก